เจ้าของแล้วแล้วเขาก็บอกไป
มาจ้ะกินขนม มาดำนาซอยเพิ่นค่ะ เมื่อยหิวข้าวสั่นให้เพิ่นไปซื้อขนมมาให้กินเพิ่นได้ขนมได้อันมาฝาก ดำนาซอยเอื้อย
ได้บักม่วงแผ่นนำ
บรรยากาศ
บรรยากาศ หาโมงครึ่ง
แดดแดดจ้ะ
มาเด้อจ้ะม่วงแผ่นก็มี
พูดละ
กันเด้อจ้ะแซ่บแซ่บ
ของกินเพิ่นเอามาให้กินแบบหลาย
เมื่อย
เพิ่นเห็นไก่เมื่อย
ทั้งขนมทั้งแต่ปันเสือเด้อจ้ะกินน้ำกันเด้อจ้ะแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อ
จ้ะ
พักเที่ยง พักอันเศร้ามีแห้ง <laughs> ฝุ่นอายดำหน้าทวนทวนสู้สู้อายเอ้ย น้องเมื่อยสู้สู้อาย
เมื่อยกับเขาโฮมเด้อเป็นลมเด้อ
มากินขนมพี่เอ้ย
อันนี้เพิ่นดำนา เขากินจ้ะสายพันธุ์ใหม่ปีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นดำนา เขากินเพิ่นบ่แม่นข้าวเหมาคือไก่หรอก ของไก่อันดำเป็นข้าวเหนียวไปเฮ็ดข้าวเหมา อันนี้เพิ่นข้าวเหนียวไปเฮ็ดไปกิน
ที่สิบเจ้าหน้าก็ยังสิละจ้ะ <laughs> บ่ได้อยู่หอดเถียงหน้ากินอยู่น้ำโฮมน้ำเงาเลยจ้ะ ผู้จมก็จมอยู่หันบ่
เอว แอวก็สิขายเพราะแอวว่าซั่น ลำบากเนาะกว่าสิได้มาเป็นข้าว
ชีวิตเจ้าหน้ามันสิเดี๋ยวลำบากกะดอก
คือบ่หว่านเอาจ้ะ คือบ่หว่านเอา
ว่ามันเลยลงทุนหลาย อันนี้ก็สิเกี่ยวเอาแล้วก็เอาเครื่องปั้นข้าวเหมาปั้นเอาเลยบ่ต้องไปลงทุนรอบสอง
มัน อืม ข้าวมันก็จะงามกว่ากันเด้เนาะ
แม่น
ข้าวก็สิบ่มีเม็ดหญ้าเม็ดหยังแม่นบ่จ้ะ
กินข้าวได้กินข้าวสะอาด
อืม อ๋อ เฮ็ดคือเพิ่นก็ดีอยู่เดะเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็เมื่อยแหน่บ่จักสิดกกล้าแล้วก็มาดำอีก ก็จะลำบากแหน่ปวดหลังปวดเอว
เฮ็ดหยังสิบ่เมื่อยพะยะทุนน่ะ
<laughs> นอนเว้นหลายยังเมื่อยแม่นบ่ <laughs> อืม สู้ต่อไปสันจะจมดำไป
สู้ๆลูกพี่สู้ๆ
อืม สิกินเพื่อดอก <laughs> กล้าข้างหลังอันดำมันเบิดเลยเด้อ
<laughs> พอลกเพื่อจะเราจะต้องดำเบิดเลย เศร้าแล้วบัง
ม่วงแผ่นเพชรใบกะลีเลยจ้ะเวลาหิวเวลาเมื่อยลำหน้าเขามากิน
แซ่บจำได้ไหนเมื่อวานก็ว่าจิตใจ
เปิ้นขาย เพิ่นขาย
โลลอยเศร้าจ้ะสนใจ สั่งซื้อได้เลยจ้ะลอยเศร้า
มีแอบขายของอีก <laughs> ไปแล้วค่ะ